หอยจอบ นี่
ตรงนั้นเป็นอย่างนี้เหรอ
เอ็นหอยจอบ นี่ไง
阿拉妈怎么？我才来看，脚外呢？这菜。太去了，太去了，太去了，太去了。
อยากชิมไข่เม็ด อันนี้คือเอ็นหอยจอบนี่
ไก่ไปนู่น อยู่ลงนั้นเนี่ย ครับ
นี่เอ็นหอยจอบของเรา
ฮะ จ้ามีแล้วจ้ะ เมมไว้แล้วพี่ ล็อกเบอร์ไว้ ฮะ ที่หลัง
มาเจ้ามาจิ้มเอ็นหอยจอบนี่ จิ้มวาซาบิก่อนเนาะ
เสียงซื้อในการ
ในกาดตลาดลานโพนาเกลือนี่จิ้มวาซาบิก่อน นี่มา ลองเลย อืม อร่อยอ่ะ ขาว
ยกขึ้นสูงหน่อย
นุ่มๆอ้า
อืม
อ้าววาซาบิตั้งวะ
ลดเอาเอาลองต้านทานพลังของวาซาบิเหรอ
ไว้
ไม่ได้นะ
วาซาบิแห้งเกินอืม เนื้อมันแบบ นุ่มไม่ได้ไม่ได้เหนียวเลยนะเดี๋ยวเรามาจิ้มอันนี้อันนี้จะเป็นอย่างก็บนห้องเหรอ เป็นเป็นตัวมันอะ แล้วตัวตัวเอ็นเนี่ยจะอยู่ในตัวแหมกำนี่ เดี๋ยวลองชิมดูก่อน ว่าเนื้อเหมือนกันก็มา ลุย อืม อันนี้จะมีความงึบงึบกว่า
อืม
เหนียวเหนียวกว่า เจ้าเอ็นหอยจอบเนาะ
หอยเขาบกเนาะ เป็นภาษาเหนือ
เอ็นหอยจอบ
เจ้าเขาบกอันเดียวกันเนาะ
ลำลำลำนี่เป็นเอ็นมัน ตัวนี้ตัวนี้นี่พอไปพอมาแล้วเหมือนหอยเชลล์เลย
อืม อืม มามาเลย
อืมอร่อย
อืม